บัตรคนจนใช้รับสิทธิ์เราชนะจากร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะใช้สิทธิ์ยังไงและเริ่มใช้ได้วันไหนในคลิปนี้มีคำตอบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมโครงการเราชนะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพนะครับจำนวนไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนระยะเวลาโครงการ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับไทม์ไลน์ฝั่งร้านค้านะครับก็คือเริ่มลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับแล้ววันที่ ห้า กุมภาพันธ์เนี่ยจะสามารถรับสิทธิ์จากเราชนะจากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้นะครับส่วนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับจะรับสิทธิ์เราชนะจากแอปเป๋าตังได้โดยใช้แอปถุงเงินนะครับซึ่งวิธีการมีดังนี้นะครับขั้นแรกก็คือในเครื่องรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับให้เลือกที่ หมายเลขหนึ่งนะครับชำระบัตรสวัสดิการจากนั้นก็คือเลือกหมายเลขสองคือเลือกสิทธิ์เราชนะจากนั้นก็เสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็จดจำนวนเงินนะครับผมแล้วก็กดที่ปุ่มสีเขียวนี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเราชนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม